จนกระทั่งมีความรักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะคุณแม่ถึงขั้นว่าอ่ะฉันเป็นยอมเป็นอีกหนึ่งบ้านของเขาก็ได้
ต้องตัดสินใจอย่างนั้นค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ อยู่เป็นหนึ่งแล้วมันไม่ work เป็นหนึ่งมาตลอดนะไม่ work อะ วันหนึ่งมีคนมาชอบ
ค่ะ
มาติดเราแต่ก็ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บอีกนะคะอันนี้เขาก็จะเป็นคนที่ดีแล้วดูแลเราอย่างดีมากเสมอต้นเสมอปลายก็อยู่กินเป็นสิบปี
จริงๆเรารู้ตั้งแต่ต้นไหมคะว่าเขามีอีกบ้านแล้ว
ทราบค่ะ
อ๋อ
ทราบตอนนี้ด้วยเรามีความรู้สึกก็เอาเถอะ คิดว่ารถไฟขบวนสุดท้ายอะเนาะ เราก็เออแล้วเราก็เป็นคนไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับเขากับบ้านเขาหรืออะไรแต่อะไรเราอยู่ของเรามีความสุขของเราแต่เราก็อยู่อย่างเปิดเผยนะคะไม่ได้อยู่แบบหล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 บซ่อน
อืม อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเราก็เป็นดารามีชื่อเสียงโด่งดังแล้ว
ซ่อน มีเป็นแล้วค่ะเป็นแล้ว
ต้องแบบมีการต้องปกปิดหรือต้องแอบยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่เคยแอบอะไรใครเลยอ่าฮะ
อืม
ไม่เคยแอบเลยทุกคนรู้จักในวงกงในวงการรู้จักหมด
อืม ค่ะ แต่คนกลางก็ยินดีที่จะเปิดเผยเราในสถานภาพนี้
ใช่ ถูกค่ะพี่น้องเขารู้หมด
แม้ว่าเขาจะมีอีกบ้านหนึ่ง
แล้วคนอีกบ้านหนึ่งของเขารู้ไหมคะว่าเรามีเรา
อ๋อ
คงไม่รู้หรือเขาแอบรู้เราก็ไม่ทราบนะคะแต่เขาก็ไม่เคยมาวุ่นวายกับเราเราก็ไม่เคยไปวุ่นวายกับเขาคือต่างคนต่างอยู่
อืม ค่ะค่ะ
อยู่ในสถานภาพแบบนี้นานแค่ไหนอะ
อ่าต่าง ก็เป็นสิบปีนะอันนี้เป็นรักครั้งสุดท้าย
เรา
ซึ่งคุณแม่ตั้งใจว่าโอเคในเมื่อเป็นเป็นคนที่หนึ่งก็ไม่ work งั้นตรงนี้อาจจะเป็นความรักที่ดีก็ได้ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลยอยู่กันแบบว่า ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะคะอยู่กันด้วยความมีมีความสุขแต่ว่า พอชีวิตเราเกิดปัญหาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงข่าวออกมาว่าสีดาเนี่ยเขาบ่อนทุกวันเลย
อืม
อืม
นี่คนนอกวงการนะคะเป็นคนพูดกับสีดาเองเพื่อนสนิทเนี่ย
ค่ะค่ะ
พูดพูดกับสีดา สีดาก็มาเล่าให้เขาฟังว่าเออเนี่ย วันนี้ไปเยี่ยมสามีเพื่อนมาเนี่ยแล้วเพื่อนมาพูดอย่างนี้ว่าสีดาสามีเธอให้ใช้เดือนตั้งหลายแสน เธอเข้าบ่อนทุกวันเลยเหรอบอกบ้าไปเอามาจากไหนคนอย่างเราไม่ไม่ใช่คนไร้สมองที่จะให้บ่อนมา
อืม
กินเงินเราแบบอะไรได้ขนาดนี้สีดาก็กลับมาเล่าให้เขาฟัง สามีก็ยังหัวเราะบอกบ้าไปเอามาจากไหน เออไปเข้าตอนไหนเขาบอกไปเข้าตอนไหน
ค่ะ
อืม
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งจากไอ้คำพูดว่าไปเข้าตอนไหน ข่าวมันก็มีออกมาแบบว่า เยอะ
อืม
จากที่เขาไม่เชื่อเขาเชื่อเลยอะแล้วเราก็งงว่าเฮ้ย อะไรเกิดขึ้นกับเรา เขาเชื่อเราก็คงไปห้ามความคิดเขาไม่ได้แล้วสีดาไม่ไม่เรียกคุยไม่อะไรด้วยนะคุณอยากเข้าใจไงคุณเข้าใจไป
คุณแม่เคยวิเคราะห์ไหมคะว่าอยู่ๆวันหนึ่งทำไมถึงมีคนถ้าเกิดมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยทำไมก็ถึงมีการปั้นเรื่องมีการเต้าข่าวได้ถึงเบอร์นั้น
อ๋ออันนี้เราไม่ทราบค่ะคือเราไปห้ามเขาไม่ได้นะคะน้องอ้อย
ค่ะ ไม่แต่ว่าแต่ว่าสมมติว่าเอ๊ะหรือว่ามีใครก็ตามที่ไม่ชอบเราแล้วพยายามไปให้ข่าวอะไรแบบนี้หรือเปล่าคือมีความรู้สึกว่าทำไมเราสามารถทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่ผิดอะไรเลยกลายเป็นคนผิดได้ขนาดนี้
ความเสียหายเนี่ย มันเกิดจากคนใกล้ตัวก็คือเพื่อน ถามว่าเพื่อนพูดเนี่ยใครจะไม่เชื่อ
อืม
เพราะเพื่อนสนิทกันเขาก็ต้องเชื่อเพื่อนถูกไหมเออไอ้นี่มันสนิทกัน
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้
อืม
แต่ทำไมเพื่อนสนิทเราถึงพูดล่ะ
แต่ไอ้เพื่อนนี่แหละ อันนี้เราก็ตอบไม่ได้นะคะเราก็ไม่รู้
แล้วแล้วเราไม่คิดจะลุกขึ้นแบบปกป้องตัวเองแบบต่อสู้แบบ
ไม่เลย ไม่เลยค่ะคุณฉอดข่าวสีดาเสียหายนะมิตรธรณีมาก
ค่ะ
ฉ้อโกงหลอกลวงที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งทุกสื่อเลย
อืม ค่ะ
สีดาแย่เลยนะความรู้สึกสีดาแย่นะ คำว่าฉ้อโกงหลอกลวงเนี่ยโอ้โหแรงมากนะ